สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องโบราณจารย์ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาราศีประจำเดือนมีนาคม 2567 สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึงวันที่ 15 สิงหาคม ก็ดูเป็นแนวโน้มแนวทางได้เช่นกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกกล่าวกันเช่นทุกครั้งว่า การพยากรณ์ทั้งหมดนี้เป็นการพยากรณ์โดยทั่วไป ไม่ได้เป็นการพยากรณ์ดวงใดดวงหนึ่ง บุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็โปรดใช้สติดุลพินิจและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ภาพรวมโดยทั่วไป ท่านชาวราศีกรกฎและหลายท่าน มักจะมีเรื่องที่ต้องจัดการก็คือ เรื่องบ้านที่พักอาศัย สถานที่เล่าเรียน หอพักคอนโดอพาร์ตเมนต์ประมาณนี้ และอีกเรื่องก็คือการเดินทางของบุตรบริวาร หรือตัวท่านชาวราศีกรกฎที่กำลังอยู่ในวัยศึกษาเล่าเรียน หรือกำลังหางาน หรือเริ่มทำงาน เพื่อหาบ้านเช่า หอพักอพาร์ตเมนต์ที่เหมาะสมแก่ตัวเอง ก็ถือว่าก็คงยุ่งยากพอสมควรที่จะหาที่ที่ลงตัว แต่ยังไงก็ต้องเลือกอยู่ดีล่ะครับ ก็เอาแบบที่พอเหมาะสมพอได้ก็แล้วกัน และอีกเรื่องหนึ่งก็คือบางท่านที่กำลังจะซื้อบ้านใหม่รถใหม่ หรือกำลังจะตัดสินใจว่าจะซื้อดีหรือไม่ซื้อดี เพราะกำลังนึกคิดประเมินอยู่ว่าจะซื้อที่ราคาเท่าไหร่ จะซื้อเงินสดหรือขอสินเชื่อจากสถาบันการเงินที่ใดที่หนึ่ง หรือว่ารอไปก่อนดี อันนี้ก็มาจากอิทธิพลของดาวเกตและดาวราหูที่ทำมุมตรีโกณกับชาวลัคนาราศีกรกฎ เลยทำให้ท่านเกิดอาการลีลีละลออยู่ สุดท้ายแล้วท่านก็ต้องตัดสินใจอยู่ดี ตอนนี้ก็เอาแบบที่สบายใจก่อนก็แล้วกัน ที่เหลือค่อยว่ากันใหม่ ในด้านการงานท่านที่มีงานประจำ ถ้าท่านไม่ขี้เกียจหรือดูดายเรื่องงานเสียเกินไป การงานของท่านกำลังจะส่งผลดี มีความก้าวหน้า ยิ่งขยันขันแข็ง การงานก็ยิ่งรุดหน้า ผลงานจะปรากฏชัดเจน เข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านาย ถ้าท่านใดกำลังรอบรรจุ รอปรับระดับ ปรับเปลี่ยนสถานภาพ ท่านก็จะสมหวังในไม่ช้า ท่านเจ้าของกิจการงานอิสระ ถ้าท่านใดกิจการของท่านได้ทำการค้าขายหรือทำธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวกับต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการนำเข้าส่งออก กิจการของท่านจะมีแนวโน้มและทิศทางที่ดีมากขึ้นในอนาคต จุดนี้ก็คือจุดเปิดทางของความก้าวหน้าและสร้างผลกำไรที่ดีได้ครับ ในด้านการเงินท่านที่มีรายได้ประจำท่านก็คงจะต้องมีการชำระสะสางหนี้เก่าๆเล็กๆน้อยๆหรือบางท่านอาจจะมีการใช้จ่ายเพื่อปิดยอดบัญชี เกี่ยวกับบ้านรถที่ดินก็เป็นได้เช่นกันครับส่วนท่านเจ้าของกิจการงานอิสระช่วงนี้การเงินของท่านอาจจะมีเกณฑ์จ่ายเร็วแล้วรับช้าหมายความว่าท่านที่ปล่อยเครดิตให้ลูกค้าของท่านเป็น2เดือนถึง3เดือนแต่เขาเอาสินค้าไปก่อน2เดือน3เดือนค่อยจ่ายเงินว่างั้นเถอะในด้านความรักท่านที่มีคู่รักคู่ครองก็ช่วยกันทำมาหากินดีอยู่ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันสนับสนุนช่วยเหลือกันไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ส่วนคนโสดช่วงนี้ท่านจะเป็นคนเนื้อหอมมีออร่ามีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามจะคบหาพูดคุยกับใครๆก็ดูท่าทีดูโปรไฟล์กันให้ดีๆค่อยตัดสินใจทีหลังก็ไม่สายนะครับในด้านสุขภาพท่านที่สูงวัยก็อาจจะมีอาการเจ็บป่วยจากการเสื่อมสภาพของร่างกายหรือโรคเก่ากำเริบ ส่วนคนหนุ่มคนสาวเดินทางหรือการใช้ยวดยานพาหนะก็ระมัดระวังจะเกิดเหตุอันไม่คาดคิดหรือเจอเพื่อนร่วมถนนร่วมทางที่หัวร้อนอาจจะมีการกระทบกระทั่งทะเลาะวิวาทกันได้นะครับคำพยากรณ์เสริมทั่วไปท่านชาวราศีกรกฎท่านใดที่เกิดวันอาทิตย์ช่วงนี้ท่านอาจจะหงุดหงิดอารมณ์เสียบ่อยหรือบางครั้งก็มักจะใช้คำพูดที่รุนแรงอาจจะเนื่องด้วยความเครียดความกดดันต่างๆที่กำลังเป็นปัญหาอยู่ในขณะนั้น ท่านชาวราศีกรกฎท่านใดที่เกิดวันจันทร์ท่านมีเกณฑ์ที่จะซ่อมบ้านซ่อมรถตกแต่งต่อเติมขยับขยายร้านค้าสำนักงานก็เป็นได้เช่นกันครับ ท่านชาวราศีกรกฎท่านใดที่เกิดวันอังคารท่านที่ยังโสดอาจจะได้พบคนที่ถูกจริตถูกใจกันหรือบางท่านที่คบหาดูใจกันมานานอาจจะทำความตกลงในเรื่องของการมั่นหมายการแต่งงานก็เป็นได้ครับ ท่านชาวราศีกรกฎท่านใดที่เกิดวันพุธท่านที่มีคดีความที่ยังเคลียร์กันไม่จบหรือยังค้างค้างคาคาอยู่ในชั้นลงชั้นศาลถ้ายังพอไกล่เกลี่ยประนีประนอมยอมความกันได้ก็ควรทำให้จบเรียบร้อยเพราะถ้าหลังจากเดือนมีนานี้ไปแล้วมันก็จะยุ่งยากและมีความซับซ้อนมากขึ้น ท่านชาวราศีกรกฎท่านใดที่เกิดวันพฤหัสบดีการงานการประกอบสัมมาอาชีพถือว่าส่งผลดีต่อท่านมากในช่วงนี้หยิบจับอะไรก็จะสามารถสร้างรายได้สร้างผลประโยชน์ให้ท่านได้มากเลยทีเดียวหรือบางท่านอาจจะรับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายมอบหมายงานที่มีความสำคัญให้ท่านเพื่อเป็นการเปิดทางเปิดโอกาสที่ดีมีอนาคตให้กับท่านด้วยล่ะครับ ท่านชาวราศีกรกฎท่านใดที่เกิดวันศุกร์ท่านที่มีคู่รักคู่ครองจะพูดจะจากันก็ควรถนอมน้ำใจกันให้ดีในช่วงนี้อย่าขุดเอาเรื่องเก่าๆมาพูดหรือพูดจาประชดประชันเหน็บแนมกันมันจะทำให้เสียบรรยากาศได้ท่านชาวราศีกรกฎท่านใดที่เกิดวันเสาร์ท่านที่ทำงานในสายอสังหาริมทรัพย์การรับเหมาก่อสร้างการเกษตรกรรมท่านจะสามารถปิดจ็อบปิดงานได้ริเริ่มงานใหม่หรือได้งานเพิ่มจากงานเก่าก็เป็นได้ครับ ในท้ายคำพยากรณ์นี้ทางช่องโบราณจารย์ก็ขอน้ำใจจากทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ